เฮ้อสัตว์หางก็ไม่มีใช้ skill ก็ไม่ครบสัก skill เวลก็ไม่ตันสักที ทำยังไงดีครับ
เฮ้ยวันไดนายไม่มีหมดสัตว์หางกันเหรอวะ รู้เปล่าเราอ่ะมีร้านแนะนำมาให้นายนะเว้ยเพื่อน JPK
โอ้อะไรกันนี่ร้านอะไรหรอ
ร้าน N24 Shop ยังไงล่ะ
โอ้พระเจ้า
ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่รับฟาร์มสัตว์หางแล้วก็รับหาสัตว์หางด้วยนะแล้วก็รับฟาร์มเวลเหมา rank ต่างๆมากมายด้วยแหละมีโจโจ้บ็อกแล้วก็รับ กด gem ใน All Star Tower Defense ด้วยแหละนะวันได้
โอ้อะไรกันนี่มันสุดยอดไปเลยนะ
ถ้านายสนใจแล้วก็ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะร้าน N24 Shop ไปกัน JPK
ได้เลย
อยากเติม Robux ใช่ไหม และกำลังหาร้านรับฟาร์มใช่ไหมล่ะ งั้นผมขอแนะนำร้านฟันบ็อกแล้วกันนะ เป็นบริการรับฟาร์ม rate กลุ่มนะครับผม แล้วก็มีรับฟาร์ม map Blox Fruits ชินโดไลท์ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็มีอีกต่างๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้ แพ้อีกแล้ว ทำไงถึงจะเก่งขึ้นครับเนี่ย
เฮ้ยนายน่ะยังไม่แข็งแกร่งพอใช่ไหมล่ะ งั้นเรามีร้านรับฟาร์มมาแนะนำนะ ร้านชิโรตัส X Shop X ยังไงล่ะ เป็นร้านรับฟาร์ม Blox Fruits แล้วก็รับกดผลด้วยนะแต่ลองใช้บริการดูดิ ถ้าเกิดสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้คุณอยู่ผม Shiro Kung นะครับผมนะ วันนี้มาอยู่กับซันโตสอีกแล้วนะครับผมนะ สวัสดีซันโตสด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็อยู่กับพี่เจมส์นะครับผมนะ
ครับสวัสดีครับผม
โอเคครับผมนะ ก็วันนี้จะมาทำการสอน combo ผล Quake นะครับผมนะ เป็นสายผลนะครับผมนะว่า ผล Quake แบบ full combo มันทำยังไงนะครับผมนะ ก็คือแบบถ้าเกิดเราทำติดเนี่ย มันสามารถ one shot ค่าหัวเยอะๆได้เลยนะครับผมนะ เพราะผมเคยลองทำแล้วคือ 10 ล้านโดน one shot ด้วย combo นี่คือตายเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า combo มันเป็นยังไงครับผมนะเริ่มจากตรงผล Quake นะครับผมนะส่วนที่ผมจะใช้เนี่ยผมจะใช้หมัดซูเปอร์นะครับผมนะ แล้วก็ ผลสั่นสะเทือนนะครับผมนะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นกระบองจิเต้ผมนะ เอาไว้ warp ผมนะ warp แล้วก็กด skill C ผมนะทำไง เดี๋ยวทำให้ดูว่ามันทำอย่างนี้ผมนะปึ๊บ แล้วก็อย่างนี้ครับผมปึ๊บนะครับผมนะ ไว้สำหรับแบบอยู่ไกลอย่างเงี้ยนะครับผมนะ คือแบบ เอาไว้ขัดจังหวะได้ครับผมนะ คือผลสั่นสะเทือนเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่า มันเป็นผลที่ 1-1ก็ได้สู้แบบทีมก็ดีครับผมนะ คือได้ทั้งสองอย่างครับสำหรับผลสั่น ถ้าเกิดผลสั่นนำไปสู้แบบทีมหรือ war clan นะ ผมบอกเลยโคตรดีเลยนะ ผลสั่นน่ะ มันสามารถ ช่วยเพื่อนแล้วก็ support เพื่อนได้เวลาเพื่อนแบบโดนล็อกหรืออย่างเงี้ยนะ ผลสั่นสามารถช่วยเพื่อนได้นะครับผมนะ ด้วย skill เนี่ยท่านผู้ชม เนี่ย skill เนี่ยคือช่วยเพื่อนได้นะครับผมนะ ก็เอาไปเล่นได้ผลสั่นคือต่อให้มันโดน nerf มันก็ยังโหดอยู่ดีครับนะ ผลสั่นเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่า full combo ของผลสั่นเป็นยังไงครับผมนะโอเค
อืมถึงเนี่ยเออ เออ
แล้วก็ปึ๊บ
เดี๋ยวไปที่เออ
อย่างนี้ครับผมโอเค ก็เป็น full combo ของผลสั่นสะเทือนนะครับผมนะ ก็ถ้าเกิดทำแบบติดจริงๆเนี่ยคือ one shot ได้เลยครับผมนะเป็น combo ที่อันตรายอยู่พอสมควรเลยนะครับท่านผู้ชมนะก็ คือทำได้ครับผมนะก็ลองเอาไปใช้ดูแต่ว่าต้อง เร็วนะครับผมนะต้องเร็วแล้วถ้าเกิดผลสั่นสะเทือนเล่นใน โคลอเซียมเนี่ยคือได้เปรียบมากๆนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปดูทางส่วนของซันโตสดูครับผมนะซันโตสมี combo อะไรมาลองเดี๋ยวลองให้ดูได้เลยครับ
อ่ะเริ่ม
แล้วก็ skill นี้ แล้วก็ดีเตวาไปแล้วก็บึ้มเออจะได้
โอเคก็ตายใช่ไหมนะครับผมเอ้า
เออ ได้
ไม่ตายอ่ะ <laughs> หรือว่าไม่โดนเมื่อกี้
มันโดน skill ซี
ไม่โดนใช่ป่ะ
เออ
ทำแบบไหนทำแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวลอง
โมงเอ้ยทุยโมงแล้วก็
ปึ๊บ
ยิงไปโซแล้วก็โซ
stun แล้วก็ เนี่ย แล้วก็ดึง
แล้วก็ดึงมาเออแล้วตีวาร์ป
ปึ๊บ จิตเต้ว่าเอ้ยเดี๋ยวซันตายครับผม
วาร์ปไป ตี
โอเครอซึนามิหมดแล้วก็ warp ไปแล้วก็อย่างนี้ครับ
ตีนั่นแหละว่า
ปึ๊บโอเคครับเพราะว่า
เลือดเลือด
เดี๋ยวซันเสียค่าหัวผมถ้าเกิดโดนสึนามินี่ก็น่าจะตายนะครับผมเพราะว่าผลสั่นมันแรง
เลือด ตี ใช่
โอเคครับผมนะก็ มี combo ไหมสำหรับผลสั่น
ก็ ถ้ามี combo จริงก็ต้องเป็นดาบอื่นนะฮะทุกคนก็
ใช่ครับ
ดาบนี่มัน combo แค่นี้แหละมันไม่มีอะไรแล้ว
ใช่ครับ คือจิเต้มันเน้นตามผมเน้นตามมันก็เน้นกดดันครับนะ ก็
ใช่
เดี๋ยวสมมติเดี๋ยวพี่เจมส์ลองอยู่ข้างบนเนี่ยแบบอยู่ข้างบนไกลๆผม เนี่ยแล้วเราใช้จิเต้ครับว้าไป skill C ครับปึ้งแบบนี้ครับผมนะ นี่ครับมันเอาไว้กดดันอย่างนี้นะคิเต้ผมนะเช่นแบบอยู่บนฟ้า warp ขึ้นไปเนี่ยแล้วกด C โป้งเข้าให้ก็ กระเด็นเลยนะครับผมนะ และเป็น skill ที่สามารถช่วยเพื่อนได้ด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยว จะลองให้ซันแบบจับล็อกพี่เจมส์ดูครับผมนะเดี๋ยวซันลองจับล็อกพี่เจมส์ดู
ล็อกเนี่ย ล็อกแพทใช่ไหมถ้าซุปเปอร์ใช่ไหม
ใช่ซูเปอร์
อ่า
นี่ครับแล้วเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเราสามารถช่วยเพื่อนได้เลยครับผมนะกระเด็นออกเลยนะครับผม ก็เป็นผลที่สามารถใช้สู้1-1ได้แล้วก็ใช้สู้แบบกลุ่มก็ได้นะครับผมนะดีเลยครับผลตัน โกงครับโกงถึงจะโดน nerf ไปในอัปเดตนี้ก็โกงอยู่เหมือนเดิมนะครับผมนะผมก็ไม่เคยกดเล่น โหดจริงๆเนี่ยนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็มาสอนคอมโบผลสั่นเพียงแค่นี้นะครับผมนะ นะครับผมนะก็มีเพียงเท่านี้ครับผมนะจะใช้ ปืนพิษก็ได้นะปืนพิษเอาไว้แบบ ยิงแบบเนี้ยอัดเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับผมนะให้แบบลงพื้นนะแล้วเราก็จับกดลงพื้นเลยก็ได้นะครับผมนะสำหรับผลสั่นได้เหมือนกันครับผมนะ ก็นะครับถ้าใครชอบใจไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมแล้วก็ซันโตด้วยละกันนะผมนะซันโตวันนี้ก็อุตส่าห์มาทำคลิปด้วยให้ผม
ว่า
ฝากให้เขาด้วยนะครับผมท่านผู้ชม โอเคครับก็ไปได้เดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าผมนะบ๊ายบายครับ โอเค